สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปทบทวนความรู้ในเรื่องของความคล้ายนะคะ เด็กๆเรียนความคล้ายไปหลายสัปดาห์แล้ว ก่อนที่จะขึ้นการนำไปใช้ วันนี้ครูออสจะมาทบทวนให้เด็กๆฟัง ว่าเด็กๆต้องมีความรู้อะไรก่อน ที่นักเรียนจะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ นักเรียนจำสมบัติต่างๆ ได้ไหมเอ่ย สมบัติของความคล้ายกัน มีอยู่ 3 สมบัติจำได้ไหมเอ่ยจำไม่ได้ครูออสจะมาทบทวนให้กับนักเรียนนักเรียนดูข้อความนี้ค่ะ รูปเรขาคณิตดูนะคะ รูปเรขาคณิต A นักเรียนดูที่ครูออสขีดเส้นใต้ คล้ายนะคะ สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าคล้ายกัน รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต A นักเรียนคิดว่า สมบัตินี้คือสมบัติอะไรเอ่ยยังจำได้ไหมคะจำไม่ได้ครูออสจะบอกให้กับนักเรียนนะคะ สมบัตินี้นะคะ คือสมบัติอะไรลูก สมบัติสะท้อน เพราะอะไรถึงเป็นสมบัติสะท้อน เพราะหน้าตามันเหมือนกันเหมือนเราไปส่องกระจก ส่องไปหน้าเราแบบไหนถ้าเกิดกระจกไม่หลอกนะคะ หน้าเราก็แบบนั้นมีขนาดเท่ากันเหมือนเดิม อันนี้เราเรียกว่า สมบัติสะท้อนจำให้ง่ายๆจำจากการส่องกระจกนะคะ ต่อมาอีกรูปหนึ่งสมบัติต่อมาจำได้ไหมเอ่ยเขาบอกว่า รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B และรูปเรขาคณิต B ก็จะคล้ายกับรูปเรขาคณิต A ด้วยจำได้ไหมเอ่ยอันนี้น่าจะเรียกว่าสมบัติอะไรเด็กๆจำไม่ได้ครูออสบอกก็ได้ สมบัตินี้คือสมบัติสมมาตรนะคะเขาบอกว่าถ้ารูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B แล้ว รูปเรขาคณิต B ก็จะคล้ายกับรูปเรขาคณิต A ด้วยจำให้ขึ้นใจนะคะ อีกรูปหนึ่งที่นักเรียนไม่น่าจะลืม ก็คือเขาบอกว่า รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B B ก็ไปคล้ายกับ C เราจะสรุปได้ว่า รูปเรขาคณิต A นั้น ก็คล้ายกับรูปเรขาคณิต C ด้วย มันถ่ายทอดกันมาเป็นทอดทอดทอด นักเรียนต้องจำให้ได้ว่า สมบัตินี้เรียกว่าสมบัติการถ่ายทอดนั่นเอง เขาบอกว่าถ้ารูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B และรูปเรขาคณิต B คล้ายกับรูปเรขาคณิต C แล้วรูปเรขาคณิต A ก็จะคล้ายกับรูปเรขาคณิต C ด้วยจำเอาไว้ให้ดี 3 สมบัติ 1. สมบัติสะท้อน รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต A 2. สมบัติสมมาตร รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B แล้ว B ก็จะคล้ายกับ A ด้วย ต่อมาสมบัติข้อที่ 3 ถ่ายกันเป็นทอดๆ ก็คือ รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B และรูปเรขาคณิต B คล้ายกับรูปเรขาคณิต C ก็จะได้เลยว่า รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต C นะคะ เด็กๆจำให้แม่นยำเกี่ยวกับสมบัติ 3 สมบัตินี้นะคะ ต่อมาครูออสก็จะทบทวนนักเรียนอีก นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เวลาเราจะพิจารณารูปคล้ายกัน เราพิจารณาจากอะไรบ้าง อันแรกนักเรียนต้องจำให้ได้ คือ 1. มีขนาดของมุมคู่ที่สมในกัน เท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ ดูอย่างไร นักเรียนดูที่ครูออสวงนะคะ อันนี้คือมุม A อีกรูปหนึ่งมุม A จะมีเข้าขนาดเท่ากับมุม P เพราะอะไรลูก เพราะเขามีสีชมพูมาให้เรา และขีดหนึ่งขีด แสดงว่ามันเท่ากันแน่นอน ต่อมา รูปเรขามุม B เท่ากับมุมอะไรคะลูก มุม Q สรุปว่า B มุม B ก็เท่ากับมุม Q มุมต่อมามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต้องมีทั้งหมด 4 มุม มุม C เท่ากับมุม R อีกมุมหนึ่งก็คือมุม D เท่ากับมุม S เมื่อไรมันเท่ากันเป็นคู่คู่คบกับรูปสมมุติเป็นสามเหลี่ยม ก็ต้องเท่ากันทั้ง 3 คู่ สี่เหลี่ยมก็ต้องเท่ากันทั้ง 4 คู่ ถ้าเมื่อไรเป็นแบบนี้ เราก็สรุปได้เลยว่า รูปเรขาคณิตนั้นคล้ายกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมตรงนี้นะคะ ต่อมาเรียนดูอีก ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 บอกว่า มีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกัน เท่ากันทุกอัตราส่วน อัตราส่วนในที่นี้เราเอาความยาวของด้านมานะคะ อย่างเช่น ดูนะคะ ด้านอะไรคะที่ครูออสขีด ด้าน AB ด้าน AB นักเรียนจะมองเห็นว่าเส้นของมันเป็นสีเหลืองเหมือนกัน ก็จะมีขนาดเป็นไงคะ เป็นอัตราส่วนของด้าน AB ก็คือด้าน PQ นั่นเอง ก็เราจะเขียนในรูปของอัตราส่วนเขียนได้ 2 แบบนะคะ AB แบบนี้ก็ได้อ้าวขอโทษนะคะนักเรียน ต่อนะคะ AB ต่ออะไรคะลูก PQ แบบนี้ก็ได้ แต่เผอิญว่าเราต้องยังไงคะ ต้องเขียนเปรียบเทียบ เราเลยเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ นักเรียนดู AB ส่วนด้วย PQ ก็จะเท่ากับดูนะคะ BC คือด้านนี้นะคะ BC ส่วนด้วยอะไรลูก QR ต่อมา CD ส่วนด้วย RS ต่อไป DA ส่วนด้วย SP นักเรียนดู AB มีค่าเท่าไหร่คะ 4 PQ มีค่าเท่าไหร่คะ 6ครูอาจจะทำให้นักเรียนดูนะคะ BC มีค่าเท่าไหร่คะ 3 ส่วนด้วย QR มีค่าคือ 4.5 ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ 4.5 นะคะ ต่อมาค่ะ CD มีค่าคือเท่าไหร่ลูก 5.5 ค่ะ ส่วนด้วย RS มีค่าเป็น 8.25 ค่ะ เท่ากับ DA มีค่าเป็น 2 ค่ะ ส่วนด้วย SP มีค่าเป็น 3 ค่ะ ตรงนี้นะคะนักเรียนต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ ถึงนักเรียนจะสามารถทำได้ อันแรกนะคะ นักเรียนเอา 2 มาหาร หารทั้งบนทั้งล่างก็จะได้2ส่วน3ถัดมาก็คือ 3 กับ 4.5 นักเรียนต้องเอาอะไรมาหารคะ รู้ไหมเอ่ย นักเรียนต้องเอาอะไรมาหารคะ 1.5 1.5 หาร 3 จะมีค่าเท่ากับ 2 4.5 นะคะ โดนหารด้วย 1.5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ตรงนี้นักเรียนต้องมีความรู้พื้นฐานเดิมนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรมาหารได้นะคะ ตรงนี้ครูออสเคยสอนนักเรียนไปแล้วนะคะ อันนี้คืออัตราส่วนของด้านคู่ที่สมในกัน ต่อมานะคะ นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ไปแล้ว อันนี้คือการทบทวน นักเรียนจำให้ได้ว่าในการจะพิจารณารูปที่คล้ายกัน นักเรียนจะพิจารณาอย่างไร ดูนะคะนักเรียน ดูค่ะ รูปที่คล้ายกัน การใช้สัญลักษณ์นะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายตัวหนอนนะคะ แสดงความคล้ายกันของรูปหลายเหลี่ยมทำไมเราใช้คำว่ารูปหลายเหลี่ยมนักเรียนรู้ไหมเอ่ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมหรือหกเหลี่ยม ที่เราจะมาเปรียบเทียบ เลยเราใช้ว่ารูปที่เป็นรูปหลายเหลี่ยม และจะเขียนจุดยอดของรูปหลายเหลี่ยมที่สมในกันให้อยู่ลำดับเดียวกัน เช่น นักเรียนดูนะคะ ดูนะ อันนี้มีรูปนะคะสองรูป ดูนะคะ มีรูปสองรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นรูปเมื่อกี้เลยที่ครูออสยกตัวอย่าง เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ต้องเป็นอะไรคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม A B C D คล้ายกับสี่เหลี่ยม P Q R S นะคะ คล้ายกันแบบไหนนักเรียนมาดู อันแรก มุม A คล้ายกับมุม P เท่ากับมุม P ต่อไป มุม B เท่ากับมุม Q มุม C เท่ากับมุม R นักเรียนจะเห็นรูปนะคะ และก็มุม D เท่ากับมุม S จำได้ไหมเอ่ย อันนี้คือมุมคู่ที่สมในกัน อันต่อมานักเรียนจะรู้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนจะพิจารณาความคล้ายในแต่ละครั้ง นักเรียนอย่าลืม สมบัติที่ครูออสสอนไป อันนี้ครูจะสรุปให้กับนักเรียนฟังนะคะ สมบัติที่นักเรียนห้ามลืมเลย ก็คือ สมบัติอะไรทั้งสิ้นคะที่ครูออสสอนไป ดูนะคะ มีสมบัติอะไรบ้าง สมบัติสะท้อน สมบัติสมมาตร และสมบัติการถ่ายทอดนะคะ นักเรียนจำให้ดี ก่อนที่เราจะขึ้นการนำไปใช้ เราจำให้ได้นะคะ ว่าเราจะพิจารณารูปคล้ายกันได้อย่างไร วันนี้ครูออสก็ฝากคลิปทบทวนไว้เท่านี้นะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายเด็กๆ